ดูนะครับ บทที่11ดูนะเห็นไหมเนี่ย มีม้าชื่ออะไรเนี่ยคนนี้ชื่ออะไร คนที่ขี่ม้าอยู่ชื่ออะไร ปิตินะและเสื้อสีเขียวชื่ออะไร เอ้ยใช่เหรอ ชูใจเสื้อสีแดงนี่ถึงเป็นมานีหมาชื่ออะไร เจ้าโตแมวชื่ออะไร มาอ่านตามคุณครูนะ พร้อมนะ ปิติ ขี่ม้า ปิติ เกาะคอม้า เขางอเข่า เวลาขี่ มานี ดูปิติ ขี่ม้า ม้าตัวนี้ แก่ ปิติ ให้ชื่อว่า เจ้าแก่ โต ดูเจ้าแก่ สีเทา ก็ดูเจ้าแก่ เด็กชายฟิล์มนี่เสียงดีมากเลยนะแต่ว่าเสียงดังไปหน่อย แบบฝึกอ่าน ให้อ่านว่า ปออิปิ ตออิติ อ่านว่าปิติ วออิวิชออาชา อ่านว่าวิชา วออิวิ นออานา ทออีที อ่านว่า วินาที มออะมะ ลออิลิ อ่านว่ามะลิ บออิบิดออาดา อ่านว่าบิดา ลออิลิ กอเอเก อ่านว่าลิเก กออะกะ ทออิทิ อ่านว่ากะทิ กออะกะ ปออีปิ อ่านว่ากะปิ รออิริ ทออำทำ อ่านว่าริคำ ต่อมาเขาให้เราฝึกผันนะ สองฝึกผัน ให้อ่านว่า กอเอาเกา เกาเอกเกา เกาโทเก้า เกาเก่าเก้า ทีนี้มานะเรามาฝึกผันนะใส่ไม้เอกกับไม้โทกอแอแก แกเอกแก แกโทแก้ ไม่มีใครอ่านตามเลยแกโทแก้ดอไอได ไดเอกได ไดโทได้ บออาบา บาโทเอ้ยบาเอกบา บาโทบ้า อออ อเอกอ อเอกอ อโทอ เจ้าเอาเจ้า เจ้าเอกเจ้า เจ้าโทเจ้า ตอเอาเตา ออกเสียงให้ถูกนะตอเอาเตา เตาเอกเตา เตาโทเต้า ปออูปู ปูเอกปู ปูโทปู อันนี้ฝึกผันนะลูกนะใส่ไม้เอกไม้โทไปมาดูอันที่สามสาม อ่านตาม ฝึกอ่าน คำต่อไปนี้ มาดูนะ ปออูปู ปูเอกปู ปออาปา ปาโทป้า อ่านว่าปูป้า กอไอไป ปออาปา ปาเอกปา อ่านว่าไปป่า ต่อไปกอไอไก ไกเอกไก่ จอแอแจ แจโทแจ้ อ่านว่าไก่แจ้ กอแอแก แกโทแก้อไอไอ อ่านว่าแก้ไอ ต่อไปกอไอไก ไกเอกไกออูอู อ่านว่าไก่อู บออูบู บูโทบู บออีบี บีโทบี อ่านว่าบูบี้ ปอเอาเปา เปาเอกเปา เปา ปออีปี ปีเอกปี อ่านว่าเป่าปี กอเอาเกา เกาโทเก้าออีอี อีโทอี อ่านว่าเก้าอี้ ต่อไปกออีกี กีเอกกี ตออัวตัว อ่านว่ากี่ตัว ตออัวตัว ตออำตำ ตำเอกตำ อ่านว่าตัวตำ กออำกำดอเอาเดา อ่านว่ากำเดา จอเอาเจ้า เจ้าโทเจ้า กอเอาเกา เกาเอกเกา อ่านว่าเจ้าเก่า ตอเอาเตา เตาเอกเตาดออำดำ อ่านว่าเต่าดำ ตออำตำ ตำเอกตำ ตอไอไต ไตโทไต้ อ่านว่าต่ำใต้ ปออาปา ปอเอาเปา เปาโทเป้า อ่านว่าปาเป้า จอเอาเจ้า เจ้าโทเจ้า กอแอแก แกเอกแก อ่านว่าเจ้าแก่ อออ อโทอ้ออแอแอ แอโทแอ อ่านว่าอ้อแอ อโอโอ โอโทโอ
โอโทโอ
อเอเอ เอโทเอ
เอโทเอ
อ่านว่าโอเอ
อ่านว่าโอเอ
ปออาปา
ปออาปา
ปาเอกปา
ปาเอกปา
อออ
ออ
อโทอ้อ
อโท
อ่านว่าป่าอ้อ
อ่านว่าป่าอ้อ
บออบอ
บอบอ
บอเอกบอ
บอเอกบอ
ตอโอโต อ่านว่าบอโต
อ่านว่าบอโต
อโอโอ
อโอโอ
โอเอกโอ
โอเอกโอ
ออาอา
ออา
อาเอกอา
อาเอกอา
อ่านว่าโออา
อ่านว่าโออา
บออาบา
บออา
บาโทบ้า
บาโทบา
บอไอใบ
บอไอใบ
ใบโทใบ
ใบโทใบ
อ่านว่าบ้าใบ
อ่านว่าบ้าใบ
ตออะตะ
ตออะตะ
กออัวกัว กัวเอกกัว
กัวเอกกัว
อ่านว่าตะกัว
อ่านว่าตะกัว
ตออัวตัว
ตออัวตัว
ตออตอ
ตออตอ
ตอเอกตอ
ตอเอกตอ
อ่านว่าตัวต่อ
อ่านว่าตัวต่อ
ตออาตา
ตออาตา
ตออตอ ตอโทตอ อ่านว่าตาต้อ จออำจำ จำโทจ้ำ จออีจี จีโทจี้ อ่านว่าจ้ำจี้ ฝึกอ่านบ่อยๆนะครับจะได้